ใ <laughs> จเย็นๆหนูคาคารัสเอาว่านน้องอ่ะเอาน้องไหม เอาน้องไหมน้องอ้ักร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 ักเซอร์บี้ทำ เฮ้ยไม่สนใจกันเลย